โหทั้งโลกแม่งซวยจริงๆว่ะคือซวยจริงๆในแบบที่เฮ้ยมันกลายพันธุ์ติดง่ายติดง่ายซึ่งปกติส่วนใหญ่ถ้าติดง่ายเนี่ยมันจะไม่ได้หนักขึ้น
อ่า ใช่ครับ
แต่ถ้าติดง่ายแล้วหนักขึ้นแล้วตายเยอะขึ้นพูดจริงๆนะสำหรับผมนะผมก็คือผมก็ปลงแล้วล่ะแต่ว่าอัตราการแพร่เชื้อมันสูงอันนี้จริงจากตัวเลขในแอฟริกาใต้
จริง ใช่ครับ
แล้วติดเชื้อไปทั่วโลกหลายสิบประเทศ
ใช่ครับ
อย่างเร็วมาก
ใช่ครับฉะนั้นมันควรจะโดยตรรกะอย่างนี้การที่มันแพร่เชื้อเร็วแสดงว่ามันควรจะอาการน้อย
อือฮึ
ซึ่งหลังๆก็เริ่มมีรายงานมาแล้วว่าอาการมันน้อยมากอย่างเช่นเป็นแค่เพียงแค่ปวดเมื่อยตามตัวอ่อนเพลียมีไข้เล็กน้อยเท่านั้นเองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ถ้าพูดในเชิงของทฤษฎีของไวรัสในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าถ้ายิ่งไวรัสตัวไหนเนี่ยมันแพร่เชื้อง่ายแพร่เชื้อเร็วเนี่ย
อ่าฮะ โอเค
ความรุนแรงเสียชีวิตของมันเนี่ยจะน้อยงั้นถ้าเราสรุปจากตรรกะสองแบบและดูจากประวัติศาสตร์ของไข้หวัดสเปนมันควรจะเป็นว่าเฮ้ย
อืม
มันเคยมีประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานี่ที่ทำให้คนป่วยตั้งห้าร้อยล้านคนแล้วผ่านไปสองปีวิวัฒนาการของไวรัสที่มันจะอยู่ร่วมกับมนุษย์เนี่ยมันก็ค่อยๆวิวัฒนาการให้มันมาสู่การกลายพันธุ์ชนิดที่ทำให้มันอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้
คือว่ามันมาอีกแล้ว
อืม
แล้วรอบนี้มันก็เป็นสายพันธุ์ใหม่แต่ว่าเรานี้โรคนี้มันมาถึงโอมิครอนมาเล็บดูปฏิกิริยาในสังคมตอนนี้นะแล้วแล้วประเมินว่ามันมันเป็นอย่างไรเพราะว่าอันนี้ทั้งโลกนะ
ครับ
สร้างความตื่นตระหนกอย่างมาก
ผมว่าแรกๆวันแรกเลยเนี่ยมันตื่นตระหนกทั้งโลกอย่างที่ว่าพวกตลาดหุ้นทั้งโลกนะฮะรวมทั้งตลาดหุ้นไทยด้วยก็ตกกันใหญ่เลยจริงๆแล้วจุดที่มันทำให้คนกลัวก็คือเรื่องเกี่ยวกับการไปพบว่ามันมีการกลายพันธุ์ห้าสิบกว่าตำแหน่งโดยเฉพาะในตรงบริเวณเปลือกของโปรตีนเนี่ยมันกลายพันธุ์สามสิบสองตำแหน่งคนก็ตกใจกันใหญ่ตายแล้วนี่คือไวรัสที่มันกลายพันธุ์มากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะเรียกว่าความเจ็บปวดจากอดีตอย่างกรณีของเดลต้ามันเลยทำให้คนรู้สึกว่าสงสัยจะตัวนี้เนี่ยมันน่าจะกลัวน่ากลัวเดลต้าหรือเปล่า
เพราะว่ามันกลายพันธุ์หลายจุดมาก
ใช่ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมก็ลังเลแล้วก็บอกว่าเพื่อนๆมาถามบอกว่าเฮ้ยคุณรอดูดีๆเฝ้าระวังไว้แต่ว่าต้องดูอยู่สามเรื่องเรื่องแรกคือว่ามันแพร่เร็วไหมเรื่องที่สองก็คือว่ามันแพร่เร็วแล้วเนี่ยมันอันตรายรุนแรงถึงขนาดทำให้ป่วยหนักเสียชีวิตเยอะขึ้นไหมเรื่องที่สามคือมันสามารถทะลวงวัคซีนที่เราฉีดไปได้หรือเปล่า ถ้าสามเรื่องเนี้ยมันยังไม่มีคำตอบคุณก็แค่เฝ้าระวังแล้วยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าการกลายพันธุ์นี้มันไปได้สองแบบนะฮะแบบหนึ่งคือกลายพันธุ์แล้วมันแรงขึ้นอีกแบบหนึ่งคือกลายพันธุ์แล้วมันอ่อนลงมันไปได้สองแบบทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
อืม อืมอืมอืม
แต่ในในใจก็นั่งนึกแบบประเภทมองโลกสวย
อืม
ก็บอกว่าเฮ้ยมันตัวโคโรนาไวรัสเนี่ยมันอยู่กับเรามาเกือบสองปีแล้วนะฮะสองปีแล้วล่ะปีเดือนนี้ธันวาคมเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืมฮึ อืมฮึ
ถ้าเรารู้จากเรื่องกรณีไข้หวัดสเปน ไข้หวัดสเปนเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็อยู่กับมนุษยชาติอยู่สองปี
โอ้
พอครบสองปีแล้วอยู่ๆมันก็ค่อยๆหายไป
มันก็มีระลอกที่สองของมัน
มีรอบที่สองรอบที่สามของมันแต่ว่าพอหลังจากครบสองปีแล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆอ่อนกำลังลง
โอเค
ถามว่าวันนี้เชื้อตัวเดียวกันเนี่ยยังอยู่ไหมในโลกอยู่
อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงเหมือนกับตอนเมื่อร้อยปีที่แล้วอีกแล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์ในรอบนี้เนี่ยถ้าเอาตามสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์หนักที่สุดที่เคยเจอมาก็คือไข้หวัดสเปนเนี่ยมันอยู่ประมาณสองปีกว่า
ใช่ครับ สองปีกว่า
สองปีกว่า
แล้วก็เป็นไปป่วยห้าร้อยล้านคน
อ่า
อ้างว่าเสียชีวิตห้าสิบล้านคน
อ่าต้องต้องเอา historical context นิดหนึ่งสำคัญเพราะว่าเราอยู่ในยุคประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ที่เราเจอโรคระบาดซึ่งมันอยู่นานขนาดนี้
ใช่
เรากำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สาม
ครับ
ปีสองพันยี่สิบสองคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ครับ
จะเป็นปีที่สามเต็มๆเริ่มปีที่สามเนี่ย
ใช่ครับ
เอาง่ายๆคือผมใช้หลักหลักซึ่งมันเป็นหลักเขาเรียกว่าสถิตินะ
อืม
by เขาเรียกว่ากฎของ probability เนี่ย
อืม
ถ้าเกิด มันมีสายพันธุ์ซึ่งกลายพันธุ์แบบนี้แล้วระบาดง่ายแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วบังเอิญมันดุกว่าเดลต้าอีกเนี่ยนะฮะคือหมายความว่าผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลหนักเยอะกว่าเดลต้าอีกแล้วตายเยอะกว่าอีกเนี่ย ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆก็แสดงว่าโอ้โหนี่โชคไม่ช่วยจริงๆคือ law of probability คือแบบโหทั้งโลกแม่งซวยจริงๆว่ะคือซวยจริงๆในแบบที่เฮ้ยมันกลายพันธุ์ติดง่ายติดง่ายซึ่งปกติส่วนใหญ่ถ้าติดง่ายเนี่ยมันจะไม่ได้หนักขึ้น
อ่า ใช่ครับ
แต่ถ้าติดง่ายแล้วหนักขึ้นแล้วตายเยอะขึ้นพูดจริงๆนะสำหรับผมนะผมก็คือผมก็ปลงแล้วล่ะคือหมายว่าถ้ามันมาถึงจุดนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
ปีห้าหกห้าปีที่สามแล้วมันดุกว่าเดลต้าอีกผมก็แล้วค่อยมาตั้งสติกันอีกทีแต่ว่า หมอเลียบนั่งนั่งมองว่าในในมุมในโลกในแง่ดีใช่ไหม ผมผมผมมองอย่างนั้นผมไม่เชื่อว่าผมไม่เชื่อว่าโอ้โหเราจะซวยขนาดนั้นเลยเนี่ย
คือ คือถ้าคิดในเชิงตรรกะนะฮะเชิงตรรกะถ้าหากสมมติว่าไวรัสตัวใดก็หนึ่งก็ตามเนี่ยถ้ามันรุนแรงพอรุนแรงคนก็จะป่วยหนักเร็วป่วยหนักเร็วก็เข้าโรงพยาบาลเร็วงั้นโอกาสระยะเวลาที่มันจะแพร่เชื้อก็จะสั้นมากการแพร่เชื้อมันไม่ควรจะได้เร็ว
อ่า
การแพร่เชื้อเร็วเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนช่วงที่คนเริ่มป่วยแต่ว่าไม่มีอาการแล้วก็ยังใช้ชีวิตไปยุ่งกับคนนู้นคนนี้ไปติดต่อหาพูดคุยกินข้าวกับคนนู้นคนนี้มันถึงได้แพร่เร็วไง
อ่า ใช้ชีวิตปกติได้แล้วก็ติด
ใช่แต่ถ้าว่าคุณติดมาปุ๊บแล้วคุณป่วยหนักทันทีวันสองวันแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตเลยคุณมีเวลาในการแพร่เชื้อน้อยมากเพราะฉะนั้นอัตราการแพร่เชื้อมันควรจะน้อยกว่า
อืม แต่ แต่ว่าอัตราการแพร่เชื้อมันสูงอันนี้จริงจากตัวเลขในแอฟริกาใต้แล้วติดเชื้อไปทั่วโลกหลายสิบประเทศ
จริง ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเร็วมาก
ใช่ครับฉะนั้นมันควรจะโดยตรรกะอย่างนี้การที่มันแพร่เชื้อเร็วแสดงว่ามันควรจะอาการน้อย
อือฮึ
ซึ่งหลังๆก็เริ่มมีรายงานมาแล้วว่าอาการมันน้อยมากอย่างเช่นเป็นแค่เพียงแค่ปวดเมื่อยตามตัวอ่อนเพลียมีไข้เล็กน้อยเท่านั้นเองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ถ้าพูดในเชิงของทฤษฎีของไวรัสในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าถ้ายิ่งไวรัสตัวไหนเนี่ยมันแพร่เชื้อง่ายแพร่เชื้อเร็วเนี่ย
อ่าฮะ โอเค
ความรุนแรงเสียชีวิตของมันเนี่ยจะน้อยงั้นถ้าเราสรุปจากตรรกะสองแบบและดูจากประวัติศาสตร์ของไข้หวัดสเปนมันควรจะเป็นว่าเฮ้ย
อืม
มันเคยมีประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานี่ที่ทำให้คนป่วยตั้งห้าร้อยล้านคนแล้วผ่านไปสองปีวิวัฒนาการของไวรัสที่มันจะอยู่ร่วมกับมนุษย์เนี่ยมันก็ค่อยๆวิวัฒนาการให้มันมาสู่การกลายพันธุ์ชนิดที่ทำให้มันอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้
โอเคโอเคแต่ว่าอย่างไรก็ดีตัวเลขผู้ซึ่งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลในประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยมันก็สูงขึ้นนะฮะ
ครับ
ในจังหวัดกอเต็งเนี่ย
ก่อเต็ง
มันสูงขึ้นจริงแต่ว่าเข้าใจว่ากราฟซึ่งได้มีการรายงานออกมามันไม่ได้สูงชันเท่ากับเดลต้าถ้าพูดถึงจำนวนผู้ป่วย
ใช่ ครับ
ซึ่งรักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นก็มีคนซึ่งไปหาหมอเยอะขึ้น
ครับ อืม
ในช่วงซึ่งมันระบาด
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตออกมาเยอะแยะก้าวกระโดดขึ้นมา
ใช่ครับ
ที่เสียชีวิตจากสายพันธุ์โอมิครอน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างน้อยเนี่ย ถ้าจะตั้งสติแล้วมองตรงนี้ก็คือว่า ตัวเลขคนตายเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้กระโดดขึ้นมาแบบตอนนั้นเดลต้าระบาดอินเดียเนี่ย
ครับ
ตายเยอะและเร็วมาก
อ่า คือเดลต้าเนี่ยถ้าย้อนกลับไปมองนะฮะผมคิดว่าที่ตายเยอะของเดลต้าเนี่ยก็เพราะว่าคนป่วยเยอะ
อืม อืม
คือเหมือนกับตอนช่วงแรกๆของเราตอนไอ้ระลอกที่สามแบบเดียวกันเลยคือว่าอยู่ๆแบบป่วยขึ้นมามากกระทันหันแล้วปรากฏว่าพอป่วยแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรองรับไม่ทัน
ครับ โอเค
คือ Facility หรือระบบสาธารณสุขที่มันมีอยู่ขณะนั้นนะไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับรองเดลต้าเพราะฉะนั้นพอเดลต้าของเราเนี่ยตอนที่ระลอกหนึ่งระลอกสองนี่อย่างมากก็คือแสนคน
อ่าฮะ
แต่พอเจอเดลต้าไปสองล้าน
อ่า
พอสองล้านเนี่ยเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านคือเท่าไหร่คือ สองหมื่น
อ่า
สองหมื่น ถ้าป่วยหนัก สองหมื่น เนี่ย ไอ ซี ยู ประเทศไทยรองรับได้ไหมไม่ได้
จำนวนคนตายเลยเลยเพิ่มโอเค
เพราะฉะนั้น คือถ้าหากสมมติว่าเราไม่สามารถจะควบคุมให้การพุ่งทะยานของจำนวนตัวเลขผู้ป่วยใหม่
อือฮึ
ได้ค่อยๆพุ่งไปไม่เป็นไรเอ่อมันมันพุ่งได้แต่ถ้ามันพุ่งชันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ระบบสาธารณสุขรองรับไม่ได้งั้นโอกาสคนที่จะไม่มีเตียง
อืม อืม
แล้วก็ไม่เข้ารับสู่การรักษาพยาบาลเนี่ยก็จะช้าลงแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้
อืมฮึอืม
งั้นถ้าในกรณีอย่างนี้ถ้าหากมองว่าอันนี้แพร่เร็วกว่าเดลต้าอีก
อืม
สิ่งที่ต้องระวังเท่านั้นคือว่าทำยังไงที่ทำให้เราสามารถที่จะเจอผู้ป่วยเร็วที่สุดแล้วก็คอยมอนิเตอร์ถ้าหากอาการไม่รุนแรงอยู่บ้านได้อาการรุนแรงก็รีบเอาเข้าโรงพยาบาลนี้เป็นต้นครับ
อืมแต่มันต้องตั้งใจมอนิเตอร์เฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนไหมเพราะว่าตอนนี้คำสั่งจากทางรัฐบาลก็คือให้มีการตามตัว
ครับ
คนซึ่งเดินทางมาจากทวีปแอฟริกาจากหลากหลายประเทศนะครับหลักๆก็คือแปดประเทศที่ห้ามเที่ยวบินบินเข้าเนี่ย
ครับ ฮะ
หลายร้อยคนเหมือนกัน
ครับ
ตามมาตรวจเชื้อว่ายังมีเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนอยู่หรือไม่
ครับ
จะได้ได้รับการดูแลกักตัวแล้วก็รักษาเป็นพิเศษคือเขาสปอตไปที่สายพันธุ์นี้
ครับ อืม
ซึ่งก็ก็ดูเหมือนว่าเป็นวาระชั่วคราวตอนนี้ว่าต้องเร่งทำภารกิจนี้ได้สำเร็จซึ่งหลายคนเขาก็เข้ามาก่อนที่มันจะมีโอมิครอนระบาดนะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าก็มีการตั้งคำถามเลยว่าเขาเอาเชื้อเข้ามาหรือไม่ ผมก็นั่งคิดเรื่องนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะไปตามตัวเขามาเนี่ย คือก่อนอื่นถ้าเขามีสายพันธุ์นี้แล้วถ้ามันระบาดง่ายจริงมันก็คงระบาดไปแล้วนะเขาไปหลายที่แล้วแต่ว่าสองคือผมนั่งคิดว่าจริงๆเขาเขาก็บินเข้ามาก่อนแล้วเขาก็เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับ ครับ
คุณคุณคุณต้องตามตัวเขาเหรอ
อืม
แล้วทำไมคุณไม่ตามตัวคนอื่นซึ่งออกมาจากบ้านล่ะคุณหมอเล็บผมออกมาจากบ้านเนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย
ครับ
มันทำให้คนตายเยอะกว่าโอมิครอนไม่รู้กี่เท่าเนี่ยนะฮะ ทำไมไม่ตามตัวเราแล้วก็ไปกักตัวด้วยล่ะคือเข้าใจผมไหม
เข้าใจฮะ
คือโอมิครอนเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวกับเดลต้าในเชิงการทำให้คนเสียชีวิตนะตอนนี้
ณวันนี้
ณวันนี้เนี่ย
สถิติวันนี้อ่า
อ่าอ่า
คือ
คือคือผมรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์เหมือนกันนะที่ไปจะไปไล่ล่าตามนักท่องเที่ยวแอฟริกาทั้งหมดอะไรเงี้ย
คือคงมีข้อมูลออกมาทำนองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคสที่รายงานที่บอตสวานาแล้วก็ต่อมาที่แอฟริกาใต้เนี่ยรายงานเมื่อประมาณสักกลางเดือนพฤศจิกายน
ฮะ อืม
ปรากฏว่ามีคนออกมาตั้งสมมติฐานว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ที่นี่มันเกิดขึ้นในยุโรปด้วยเพราะเขาเจอเคสในยุโรป
อ่า อืมอืม
งั้นเจอเคสในยุโรปมันก็เลยไปกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยตัวโอมิครอนเนี่ยมันเริ่มที่แอฟริกาใต้จริงหรือเปล่า
อ่ามีข่าวเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์ด้วย
ใช่เนเธอร์แลนด์ด้วยเนเธอร์แลนด์ที่ว่าแล้วก็มีที่เบลเยียมที่บอกว่า เดินทางออกจากอียิปต์สิบเอ็ดวันก่อนหน้านั้นแล้วก็มาเจอกันที่เนเธอร์แลนด์ทั้งที่เอ๊ะสิบเอ็ดวันมันตั้งนานแล้วนี่มันทำไมถึงยังไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้เป็นต้นนะครับงั้น
อือฮึอือฮึ
ก็เข้าใจ mindset ของผู้รับผิดชอบในประเทศไทยว่า เผื่อจะดูว่า เจ็ดร้อย แปดร้อย คนที่เข้ามาเนี่ยขณะนี้อยู่ที่ไหนบ้าง
อยู่ที่ไหนนะ โอเค
ก็ตามมาดูแต่ถ้าถามว่าถึงขนาดต้องกลัวลนลานไหมผมคิดว่าต้องต้องไม่ไปกลัวขนาดนั้นอย่างที่คุณปลื้มพูดถูกต้องว่าโดยสถิติวันนี้เดลต้ามันน่าจะรุนแรงกว่าโอมิครอนในแง่ของความรุนแรงในแง่การป่วยหนักเสียชีวิต
อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าในแง่ของการแพร่กระจายอาจจะช้ากว่าโอมิครอนหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็แค่คิดว่าถ้าคุณกลัวสายพันธุ์โอมิครอนอยู่ตอนนี้คุณก็กลัวสายพันธุ์เดลต้าต่อไปให้มากกว่าเนี่ยเผลอๆดีเผลอๆดีกว่า
ก็ควรต้องกลัวใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันพิสูจน์ตัวมันเองแล้วไง
ครับ
ว่ามันทำให้คนตายได้กี่คนอ่ะแต่ว่าคืออย่างนี้นิดเดียวแต่ว่าไอ้ไอ้การรับมือด้วยการตามตัวคนตอนนี้ไปไปมาๆเนี่ยมันตามไม่ได้ไง
จริง อ่า
มันมันก็สะท้อนเหมือนกันว่าการ track
จริง
คนซึ่งเข้าเนี่ย
อ่า
เอาจริงๆมัน track ไม่ได้คือแล้วผมไม่ได้เชียร์ให้ track นะผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะไปยุ่งกับเขาแต่ว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอ่ะประสิทธิภาพของรัฐอ่ะในการตามตัวคนซึ่งเดินทางเข้ามาสมมติว่าเชื้อเนี่ยมันน่ากลัวจริงเนี่ยนะฮะ
อืม
ตามก็ไม่สำเร็จว่ะมันก็หายไปหมดแล้วอ่ะ มันก็สะท้อนถึงความแบบความที่รัฐไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงทำไอ้ภารกิจนี้ได้สำเร็จ